ได้เจอแล้วรู้เรื่อง โค้ชคัง ต้องออกมาพูดถึงวอลเลย์บอลหญิงไทย ผ่านสื่อบ้านเกิด ควันหลงหลังเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการพิเศษออลสตาร์ซูเปอร์แมตช์ระหว่างทีมไทยกับทีมเกาหลีใต้ที่เมืองฮวาซองประเทศเกาหลีใต้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันเป็นทางด้าน นักตบลูกยางสาวไทย เป็นฝ่ายเอาชนะทีมรวมดาราเกาหลีใต้ไปได้ทั้งสองชุดทั้งชุดดาวรุ่งและทีมชุดใหญ่ด้วยสกอร์ สามถึงหนึ่ง เซตเหมือนกันภายหลังจบอีเวนต์คังซองฮองโค้ชสโมสรซูวอนฮุนไดฮิลสเตทที่เข้ามารับงานคุมทีมในรายการพิเศษนี้ได้ออกมาพูดถึงทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยชุดนี้ที่เต็มไปด้วยผู้เล่นสายเลือดใหม่ถือเป็นการกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ทีมไทยชุดนี้เป็นการสร้างทีมจากรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีและรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีพวกเขาพร้อมที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยผู้เล่นเหล่านี้เป้าหมายของพวกเขาคือการผ่านเข้าไปเล่นในโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด ผู้เล่นของเขายังอายุน้อยแต่มีพื้นฐานที่ดีแม้การเสิร์ฟของพวกเขาจะยังไม่แน่นอน แต่มันก็ถูกทดแทนด้วยการรับบอลแรกและมือเซตที่ดี ในส่วนของความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่นของผู้เล่นตัวรุกก็ทำได้ดีเช่นกัน พวกเขาเล่นเกมบุกด้วยเทคนิคที่น่าทึ่ง กุนซือแดนโสม เปิดใจสำหรับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยจะกลับมาเตรียมความพร้อมฝึกซ้อมอีกประมาณหนึ่งเดือนสำหรับการแข่งขันเนชั่นลีกและชิงแชมป์โลกซึ่งเป็นรายการสำคัญของประเทศไทย